สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอัพภูมิพักนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาเรียนบริษัทภูมิพัฒน์สอนกันสวัสดีครับ ไม่มีใครตื่นเต้นกับกูเลยเหรอ
เอ้า
เฮ้ย
กูเฟิร์สว่าไตรมาสหน้าเนี่ยคุณว่าจะเป็นยังไงบ้างในเอเชีย
ช่วยดูสภาพหน้านี่ก่อนที่จะพูดเลยแต่ใดๆนะครับ อย่าลืมนะครับภูมิลล่าครับ fan con on sale on April หก สิบโมงเช้านะครับ at Event Pass นะครับผม
และตอนที่ on ตอนนี้ on หลังจากโชว์ไปแล้ว
งานจบไปแล้ว
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไม่มีอะไรครับผมมากินข้าว แล้วก็มาเยี่ยมเยือนนะครับ กับบริษัทภูมิพัฒน์สอนครับ
ดีใจมากครับยินดีมากครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ไหม
อ่าจริงๆก็จริงๆมันต้องนั่งรถกอล์ฟรอบ
แบบไม่พอเนื้อในเทป
ไม่ใช่ไม่พอเนื้อ
ถึงเลย
ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นคือมีแค่นี้ครับไปไหนไม่ได้แล้ว
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูชั้นสองกัน วันนี้เรามากินข้าวกันนะครับผมซึ่งสิ่งที่สั่งมานะครับเรียกได้ว่าเข้ากันสุดๆนะครับผมอย่างแรกคือพิซซ่านะครับผมว้าวน่ากินมากอร่อยมากมีใครกินไปแล้วชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ
อักษรย่อจอจาน
อักษรย่อจัดติน
จิ้มจุ่มหรือเปล่า
อักษรย่อจัดตินเมื่อกี้
คือเห็นก็รู้เลยว่าใครสั่ง
กับ
อย่าง
ยำโอ้โห
ไม่อันนี้ตามตาม
ตามเหรอตามไหลบัวปะเนี่ยคอหมูแจวแต่ไม่มีข้าวเหนียวนะครับผมเพราะว่าเพราะใครสั่งรู้ไหม
อ้าวจริงปะเนี่ย ใคร
พี่เฟิร์สพี่
ทำไมไม่สั่งข้าวเหนียวครับ
พี่เฟิร์สไม่กินครับ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
มีนี่นะครับ มีป๊าป๊าคอยดูแลนะครับผมนี่
ป้าป๊า ป้าป๊า อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟ
อ่าเป็นแค่ออเดิร์ฟ
แล้วก็แบบว่าเอ้ยเผื่อใครมาแบบว่ากินขนมขบเคี้ยวกินเล่น
จุบจิบก่อนจุบจิบก่อน
จุบจิบ
เดี๋ยวของจริงมาลง
ใช่
ซึ่งของจริงคือ
ข้าวเหนียว
อ่า คนละโล
คนละโล
อ่า
และต้องกินให้หมดถ้าใครมาที่บอนี้ต้องกินข้าวเหนียวหนึ่งกิโลให้หมด
มึงก็พูดไปเรื่อยได้เหมือนกัน อยากรู้อยากรู้ที่มาของภูมิพัฒน์สอนมาจากอะไร ซึ่งมีตัวเลขด้วยนะ ภูมิพัฒน์สอนหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
จริงๆอะภูมิชื่อภูมิพัดสอนคือชื่อแม่ใช่ครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็คือปีเกิด
อืม
จริงๆแล้วอะภูมิพัดสอนอะเคยมีบ้านที่ต่างจังหวัดแม่อะทำบ้านสวนอะไรเงี้ยแม่อยากตั้งชื่อบ้านสวนว่าบ้านสวนภูมิพัดสอน
อืม
ใช่แล้วมันไม่ได้ตั้งไงครับก็เลยมาตั้งที่นี่ก่อน
ชื่อแม่ภูมินะครับ ชื่อแม่ภูมินะแต่ถ้าเป็น
ไม่ใช่ภูมิพัฒน์เป็นคนสอนใช่ไหม
ไม่ใช่ภูมิพัดสอนไม่ใช่ภูมิกับภูมิพัฒน์อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นตามหลักโหราศาสตร์
อืม
เลขหนึ่งคือผู้ชาย
เลขสอง
เลขสองคือผู้หญิงหรือพระจันทร์เลขหนึ่ง
แล้วเลขเก้าล่ะ
เลขเก้าคือเป็นเลขที่เอาไว้เหมือนแบบเพิ่มให้มันทวีคูณมากขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ แล้วบริษัทนี้เปิดมาได้แล้ว
แป๊บเดียว
กี่ปี
โอ้ยไม่ถึงครับ
แล้วทำไมถึงมาตั้งอยู่ที่นี่ นี่นี่รายการรายการ ตีท้ายครัว ทำไมถึงเลือกที่มาตั้งอยู่ที่นี่
ทำไมเริ่มมาตั้งอย่างนี้ครับ
เขาเช่าอยู่ที่นี่ ก็คือบ้านป๊าป๊า
ซึ่งป๊าป๊ามีบ้านอยู่สองหลัง
อ่า
ป๊าป๊าก็เลยว่าเอ้ยป๊าป๊าใช้ที่นี่เป็นเป็นออฟฟิศดีกว่านะฮะ
ออฟฟิศ อืมซึ่งก่อนหน้านี้พี่ป๋อมก็อยู่ใช้ที่นี่เป็นออฟฟิศมาตั้งแต่แรกแล้วปะ
มันก็คือพี่ก็นอนข้างบนด้วยแล้วพี่ก็ทำเสื้อผ้าเมื่อก่อนอยู่ข้างล่างไงแล้วก็พอเลิกทำเสื้อผ้าใช่ปะก็เอาเสื้อผ้าออกมาหมดแล้วก็เลยแบบทำที่นี่ใหม่เพราะว่าเออประชุมประเชิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าแต่น่ารักมากเลยนะแบบชิล
ป๊าป๊าเป็นสไตลิสต์แต่ก่อนแล้วตอนนี้เป็นเสื้อผ้าแต่ก่อนเข้ามาจะไม่มีพื้นที่เลยเพราะว่าเป็นเสื้อผ้าแต่ตรงเนี้ย
เสื้อผ้าแบบแน่นมากอ่ะ
ราวตรงเนี้ยเต็ม
นี่ทางเดิน
ๆแล้วภูมิเคยมานอนปะ
เฮ้ยผมนอนบ่อยช่วงแรกๆบ่อย
นอนบ่อยปะ
แล้วมันมีใครซุกอยู่ใน
ช่วงแรก ก็ถ้าตอนเสื้อผ้ามีเยอะ
อ่า
<laughs> แต่ตอนนี้อยู่ข้างบนแทนละ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผมอ่ะพูดถึงวันนี้ต่อให้เราจะถ่ายก่อนแต่ว่าเรามีความรู้ก่อนการภูมิวิลล่า
ครับ ครับผม
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เตรียมตัวก็เตรียมมึงอยู่ในขั้นเตรียมตัวบอลได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
แปด
แปดเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
แปดนั่นแหละ
แปด
แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดเฉยๆเลขตัวเดียวด้วย
แปดเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้จะเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็กำลังเตรียมตัวเนี่ยอยู่ในเรื่องของกำลังจะเข้าไปซ้อมโชว์ซ้อมอะไรทุกอย่างแล้วจ้ะ
อืมเราสั่งอะไรมาอีกนะ
เราสั่งมาอีกสิบเจ็ดอย่างกำลังมา
พอเลย
สิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่
วันนั้นวันวันนั้นพี่ถ่ายถ่ายโปรไฟล์อะคนอยู่เป็นสิบป่ะวันนั้นนะภูมิก็อ่าใช่แล้วเนี้ยขยับกล้องออกไปชิดนู่นแต่งหน้าลิมโบนี่ปุ๊บตั้งกล้องตากล้องอยู่นู่น
ใช่ที่เนี่ยนะ
สุดๆไหม
เบียดกันไปเบียดกันมาจะปวดอลมอลหมานกระเทยเยอะ
กระเทยเยอะชิบหาย
กระเทยมันจะเข้าบ้านพี่ขนาดเนี้ยจำกัดปริมาณกระเทยได้ไหม
เอ้ยแต่ว่าถือว่าเป็นการใช้ space ที่ดีมากเลยนะถ้าพี่สามารถเอาริบโบ้มาวางเอาทุกอย่างมาวางตรงนี้ได้แล้วก็ถ่ายรูปได้คือดีมากเลยนะอ่านมามาเพิ่มแล้วนะครับก็พี่จะสั่งมาเพิ่มเป็น
ใช่ใช่
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่างเพิ่ม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างนมย่างตำข้าวโพดตำปูปลาร้า
อุ้ยพูดถึงนมย่างจะเล่าให้ฟังว่า
คอหมูทอด
พี่อะเพิ่งรู้ว่านมย่างอะมันคือนมวัว
มีนมหมูด้วย
มีนมหมูด้วย
นั่นแหละแล้วแล้วพี่กินมาตลอดพี่เข้าใจว่านมย่างเนี่ยคือเป็นนมหมูเพราะเขาเรียกว่าหมูจะมันนมจะมันจะเต้าใหญ่ๆใช่ป่ะเออแล้วแบบเวลามันกิน texture มันจะแบบมันก็ไม่มันแต่มันก็จะมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยเราไปกินส้มตำกับเพื่อนอยู่วันหนึ่งเพื่อนว่ามึงมึงไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอเออใช่
แม่กินนมหนู
เออแล้วสุดท้ายเขาบอกว่านมย่างเนี่ยมันคือนมวัวนะ
มันมีนมหมูด้วย
อ้าวจริงแต่แต่จริงนมวัวมันน่าจะใหญ่กว่านมหมูนะพี่
พี่ไม่เคยเห็นนมวัวสิ
โอ้ย
แล้วแต่เรา
ไม่
นมวัว
อ๋อ
นมวัวที่รีดนม
นี่
อ๋อเหรอ
ไง
รีดนมไงหมวย
อ๋อ
ตัดออกก็ได้ครับ
ล่าสุดเห็นพี่เฟิร์สไว้หนวดปะ
เมื่อกี้คุยมาแล้วดิพี่รอบหนึ่ง
โอ๊ย
อ๋อคือไปเริ่มแต่แรก
ไป
ก็เอาคอนเทนต์นิดนึงได้ไหมล่ะ คุยเหมือนเดิมนะอีกแล้ว
ถ้าต้องเริ่มที่อาร์ตนะต้องเริ่มที่อาร์ต
พี่อย่าพูดนะ
พี่จุยไม่งอนดิเขาไม่งอนหรอกเขาเหนื่อย พี่นุชพี่นุชพูดออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
เหนื่อยอะไรอ่ะ
มึง เดี๋ยวนี้แรง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี้ชีมาเหรอ
แรง จีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
จีเสิร์ฟมึงเห็นพี่เฟิร์สไว้หนวดยัง
แป๊บนึงเนาะ
อ่ะพี่ป๋อมเห็นพี่เฟิร์สไว้หนวดครับ
ยังไม่เคยเห็นเฟิร์สไว้หนวดยาวขนาดนั้น
ไม่ตอนที่เจอพี่ตอนออแต่ตอนที่ป๋อม
ไม่พี่เจอเราเกลี้ยงหมดแล้ว
น่าจะ ตอนนั้นในร้านมันมืดตอนที่ไปวันเกิดที่ป๋อมมาร้านมันมืด
เอาก็นี่เหรอยาวกว่านี้
อาจจะเลยไม่เห็น ยาวกว่านี้ก็จะไว้หนวดแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะไว้แบบตรงคางด้วยหรือว่าแบบล่างจมูกอย่างเดียวอะไรเงี้ยจะไว้ตรงไหนไว้สองอันหรือว่าไว้ข้างบนอย่างเดียว
แล้วตอนนี้คิดได้ยัง
แต่ไม่มีช้อยแบบไว้ข้างล่างอย่างเดียวนะ
แล้วตอนนี้คิดได้ยัง
ก็ก็ดูอยู่ที่ดูทรงหนวดภูมิเหมือนเหมือนภูมิคือคือจะมีแค่ตรงตรงเนี้ยมีมีแค่ตรงนี้กับกับตรงนี้อะ
เฮ้ย แต่บูมีเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยครับ แต่เลเซอร์ออกเพราะว่าผมมีตรงนี้ไม่ได้เพราะมันโกนแล้วมันเป็นเป็นผื่นไปหมดเลยครับ
แปลว่าถ้าสมมติไม่ได้เลเซอร์แล้วไว้จริงก็คือจะมีแบบอย่างนี้เลย
มีถึงหน้าใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้เป็นขนที่แบบแบบหนาเป็นหนวดฝรั่งอย่างนั้นนะครับ
ไม่เยอะขนาดนั้น
มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็น
แวนอะไรอย่างงี้
แค่เนี้ย
เออทำไมไม่เอาออกหมดอ่ะ
ไม่ชอบชอบมีแบบหนวดหนวด
ไม่เอาไว้เผื่อรับบทฤาษี
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่หนวดผมไม่ยาวมากนะครับคือลองไว้ดูอ่ะผมอาจจะขึ้นไม่เท่าไม่เหมือนพี่ไม้ด้วยครับมันจะยาวแล้วมันก็ยาวแค่นี้ครับ
มันยาวขึ้นแต่มันไม่หนา
หรือจริงๆอยากเก็บไว้
หมดเลยครับเก็บที่ไหน
เก็บ
ไว้ ผมสงสารคนดูคลิปนี้มากเลยไม่รู้เขาได้อะไรกันไปบ้างเหมือนกันนะ
มีความรักปะเนี่ยทำมงทำเล็บเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีก็ท
ไม่แล้วนี่มีความรักปะเนี่ยทำไมไปทำลงทำเล็บอะไรเงี้ย
ทำใคร
แล้วนี่มีความลงความรักแล้วปะเนี่ย
ไม่สคริปต์เลย
วันก่อนก็คุยกับตินว่าแบบเอออยากทำแบบทำแบบอัพภูมิการละครอะไรเงี้ยทำแบบแล้ววันเนี้ยเจอพี่ป๋อมพี่ป๋อมก็พูดเหมือนกันแบบโดยไม่ได้นัดหมายอยากให้ทำ
ไม่ต้องมีสคริปต์อะไรเยอะด้นสดไป
แบบเป็นแบบอัพภูมิเขียนแบบเขียนบทเอง
ก็คือพูดง่ายๆต้องเป็นคนรวยที่ถ่อมตัวและเป็นคนจนที่เย่อหยิ่ง
เอาเอาอาหารมาเสิร์ฟปุ๊บแล้วแบบได้แล้วค่ะ
อุ๊ยเลิศ
เธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอคือไม่ให้เกียรติฉันเหรอ
ไม่ภูมิต้องรู้จักกับผู้จัดการร้านพวกที่มัน mention หนึ่งคือผู้จัดการซะส่วนใหญ่
สมมติผมภูมิรู้จักเจ้าของร้านแล้วก็พี่อาร์เป็นลูกเจ้าของร้านแต่จริงๆแล้วภูมิใหญ่กว่าเจ้าของร้านอีกอะไรเงี้ยที่ที่บอกอ่ะ
พลิกกลับอีกพลิกกลับอีกรอบหนึ่ง
เป็นนายทุนของร้านเลย
ไม่งั้นเอางี้รู้จักเจ้าของร้านแต่ร้านนี้
สรุปเสร็จแล้วปลุกนะ
ร้านนี้เป็นร้านแฟรนไชส์
อันนี้ทำสมาธิหรือง่วง
เออ
อันนี้สมมุติก่อนนะมึงเสิร์ฟแล้วพอภูมิเริ่มด่าปุ๊บ
นี่น้องเสิร์ฟอะไรของน้องเลยครับไม่
ขึ้นไม่ถูก
ไปใส่เองที่หลังไหม
อ่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย
จะเข้าตรงไหนก็ได้อ่ะสาวเข้าตรงไหนก็ได้
อาหารมาแล้วครับ
เฮ้ยน้องทำไมน้องทำแบบนี้ครับน้องไม่เห็นน้องมันกระเด็นเนี่ย
ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ได้น้องไม่ได้ผู้จัดการน้องมาคุยกับพี่เดี๋ยวนี้
พอดีตอนนี้ผู้จัดการไม่อยู่ครับ
ก็ต้องไปทำยังไงก็ได้ให้มาคุยกับพี่แล้วถ้ามันเลอะถ้าเกิดมันเลอะกางเกงพี่พี่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมเช็คให้แทน
ไม่ได้ ไปเปลี่ยนมาใหม่ พี่ไม่กินแล้ว
เมื่อกี้ผมก็บอกว่าจะไปเปลี่ยนมาใหม่ให้นะครับ
น้องพูดอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ครับ
ไม่ได้
ใช่
ยังไม่เปลี่ยน
เมื่อกี้กูตลกกูบอกว่ากูบอกไม่เปลี่ยนมาใหม่
นี่วางจานเสียงดังขนาดนี้ได้ยังไง
ขอโทษนะครับ
หยิบขึ้นไปแล้ววางมาใหม่ นี่เธอกำลังดูถูกฉันใช่ไหมนี่เธอคิดว่าฉันเป็นใคร
ผมขอโทษนะครับผมผมไม่ทราบจริงๆครับ
เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใครนี่ฉันสามารถไล่เธอออกได้ง่ายๆเลยนะ ห้องน้ำอยู่ไหน
<laughs>
ขอขี้อีกที
ก็ดูถึงไหนแล้ว
ก็ใกล้จะจบละ
ผ่านมาไวเหมือนกันนะครับระยะเวลา
มาไวมาก
เราเดินทางกันมาไกลมากเป็นปีแล้ว
คือใช่ว่าทั้งหมดอะเราเรา world tour กันกี่เดือนอะ
ก็เป็นปีป่ะคุณแม่
ตุลา
ก็หลายเดือนอยู่นะ
แล้วหมายถึงซีรีส์เราซีรีส์เรา on มาครบปีแล้วใช่ปะ
ครบปีแล้ว
ครบปีแล้วไวเลยเนาะ
รอซีรีส์เรื่องใหม่
เราซีรีส์แบบทุกคนจะบอกว่าพวกเราก็อยากแสดงเหมือนกันพวกเราก็อยากที่จะกลับไปอยู่ใน
จอแก้ว
จอจอแก้ว
จอแก้วจอเงิน
ใช่ครับพวกเราทั้งสองคนก็ชอบการแสดงเหมือนกันก็อยากจะแสดงเหมือนกันนะครับถึงว่าอาจจะต้องรอนิดนึง
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่ะถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะสร้างซีรีส์พวกเราก็เชิญเดินทางกันเข้ามาได้เลยพวกเราจะรอกราบเลยนะครับผม
ขอบคุณครับจริงๆได้ไม่ใช่แค่เป็นแฟนคลับรอนะครับเราเองก็รอเราเองก็อยากแสดงเหมือนกันอยากลุ้นอีกแล้วว่าเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะอยากเห็นภาพอยากเห็น mood and tone อยากเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันลงในจอบนมือถือบนแอปพลิเคชันบนอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะออกมาเป็น feel ไหน
แต่ทุกคนต้องรอหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process
hobby hobby เวลาว่างทำอะไรกัน
ตอนนี้เหรอตีกอล์ฟคือตอนนี้รู้สึกว่าตีกอล์ฟเก่งมาก
สิบแปดหลุมตี under ได้ยัง
บ้าเตียน under ได้เป็นโปรแล้วแข่ง พี จี เอ แล้ว
ผมก็นึกว่าเก่งมาก
แต่แต่เก่งขึ้นเยอะตั้งแต่ตั้งใจแบบเปลี่ยน mindset ใหม่ในการตีกอล์ฟแล้วก็มันก็เปลี่ยนไปจริงแล้วก็แบบเสียตังค์เปลี่ยน equipment มาเยอะละเอาจริงละคิดว่าถ้าถ้าตีได้สักเจ็ดสิบปลายไม่เกินแปดสิบมีความคิดว่าอยากจะสอบโปรอยากสอบโปรอยากแข่ง
ต้องสอบด้วยเหรอพี่ขั้นตอนมันคือยังไงบ้าง
สอบคือไปสอบที่สนามที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่เขาใหญ่เราต้องตีหมุดโปรก็คือหมุดที่ไกลที่สุดต้องตีสองวันติดวันหนึ่งตีได้ไม่เกินบวกสิบต้องเดินตลอดทาง
สมมติเราสอบได้โปรแล้วเราได้อะไรจากการเป็นโปรบ้างครับ
ได้ใบแล้วก็
สามารถสอนได้
น่าจะสอนได้นะไม่รู้เหมือนกันน่าจะสอนได้น่าสอนได้แล้วก็แล้วก็เวลาไปตีแต่ละสนามอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นให้อะไร
แล้วแล้วอย่างกอล์ฟอาชีพนี่คือเขาทำเงินกันจากอะไรครับ
ได้ตังค์จากแบบ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์แล้วก็ pot ของ prize pot อะ
แต่ไม่ได้เป็นเงินเดือนหรืออะไรอย่างงี้
ถ้ามีคนสนับสนุนมึงก็จะได้มีเงินเดือนแต่ว่าทุกวันนี้ตีแล้วแบบมันมันเหมือนมีจุดมุ่งหมายปีที่ผ่านมามันตีเหมือนแบบหาตัวเองอะตีแบบตีไปเรื่อยตีได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างมันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มแบบซ้อมเยอะมันเริ่มเจอจุดที่ใช่มันเริ่มเจออะไรพอตีแล้วมันมีเป้าหมาย
แล้วภูมิล่ะเมื่อกี้อัพเล่าแล้วเวลาว่างๆตอนนี้ตีกอล์ฟ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ
โอเคจบ
<laughs> ก็เตรียมงาน fan meet นี่ไงเตรียมงาน fan meet หลายอย่างครับในงาน fan meet เตรียมความพร้อมตัวเองทำเพลงอีกอะไรเงี้ยครับร้องเล่นเต้น
ซึ่งซึ่งเทปตอนตอนนี้ก็คือได้ได้ฟังเพลงภูมิ
ได้ได้ฟังเพลงภูมิแล้วครับผม ตื่นเต้นครับ เป็น fan meet ครั้งแรกในชีวิต fan con
อ่า fan con
เป็น birthday fan con ครั้งแรกในชีวิตครับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นงานที่รู้สึกว่าแบบใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่มาเลยครับ เพราะว่าไม่เคยเฉียดวงการนี้เลย ถึงว่าส่วนตัวเองนะครับอะไรเงี้ย เราทำแค่ part ของเป็นนักแสดงมาเองโดยตลอดทีนี้ต้องมาแบบว่า
ไม่รู้ได้ลองอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่ครับกับเวทีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายที่สุด
ทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว
แต่คิดมาก
fan meet ครั้งแรก
เออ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 
พี่อ๊อฟเป็นไงเล่าเล่าแชร์ประสบการณ์
จัดจัดเองป่ะครับ fan meet ครั้งแรก
จัดเป็นแบบออนไลน์
จัดออนไลน์อ่ะมันไม่ได้แบบ
ออนไลน์ล้วนไม่มีคนดู
ถ้าออนไลน์มันอีก mechanic หนึ่งมาว่ามันก็สตรีมมิ่งอ่ะอืมห้องเกม
อยู่ในห้อง green เหรอครับ เอาเหรอ
ข้างหลังเป็นเป็น green หมดเลย
อืม
แต่ว่า on
แต่ไม่มีคนดูไม่มีอะไร
มีจอโผล่ขึ้นมาแต่ว่าไม่มีคนอยู่ในนั้น
อ๋อ เฮ้ย
แต่ว่าก็มีจอที่แบบ
เห็นแฟนคลับ
เป็นคนดู
พิมพ์คอมเมนต์มีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ค่อนข้างต้องสร้าง feeling ตัวเองปะเพราะว่า
ใช่ยากนะ
เออ อันนี้แปลกมาก
อะไรถ้าถ้าสมมติว่าไม่นับอันเนี้ยที่มันเป็น live streaming อ่ะอันที่ครั้งที่สองอ่ะ
อืมครั้งที่สอง
อัพจะขึ้นเลยอ่ะ
เตรียมตัวนานมาก
ปีนี้ค่ะ
เออเตรียมตัวกันนานมาก
ซ้อมหกเดือน
สองหกเดือนครึ่งปีอ่ะ
แล้วก็เตรียมประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
ปีนึงเลยเหรอแล้วตื่นเต้นเหนื่อยไหมครับ
ซ้อมแบบบ้าๆซ้อมอยู่แล้วไงมันก็ยิ่งซ้อมแบบซ้อมเยอะซ้อมเยอะมากอะไรเงี้ยพอใกล้ๆวันก็แบบว่าเครียดด้วยอะไรด้วยอะไรทุกอย่างแบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนไงแต่ว่าก็ก็ออกมาโอเคนะหมายถึงว่าก็ดีใจนะ แล้วก็ ear ดับตั้งแต่เพลงที่สอง
ทำไมอ่ะ
เหงื่อแตก
เหรอช็อต
ear ช็อต กล่อง receiver ear ช็อต
ตื่นเต้นเลย
แต่ก็จะได้แต่ก็จะได้เจอปัญหาแล้วก็จะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าสนุกดีนะ แล้วเราก็จะเติบโตและเรียนรู้แต่สุดท้ายแล้วอะทุกคนก็จะสนุกไปกับมัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้พูด
ความรู้สึก
ถึงตัวเองในวัน fan meet
อย่างที่บอกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ เราไม่เคยอย่างที่ที่พูดไปครับไม่เคยทำอะไรที่มันสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างงานที่ต้องเตรียมเอยอะไรเอยอะไรแบบนี้ครับมันนอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดกังวลหลาย ๆ อย่าง ถึงแฟน ๆ กังวลถึงตัวเอง กังวลถึงโชว์กังวลถึง production กังวลถึงแบบว่าทุกสิ่งที่ที่แบบต้องเตรียมต้องอะไรแบบนี้ครับไม่รู้ว่าวันจริงจะออกมายังไง แต่ก็ยังไงก็ต้องเต็มที่ที่สุดอยู่แล้ว ก็หวังว่าณวันที่อยู่บน fan con จะแบบว่าทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มัน flow ที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คิดว่าน่าจะรับมือปัญหาเฉพาะหน้าได้ ปัญหาที่รู้สึกว่ารับมือยากคือปัญหาที่ต้องจัดทำการเตรียมการทุกอย่างนี่แหละรู้สึกว่ามันมันเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกตัวเองในวันนั้นปะ
เต็มที่แค่นั้นเต็มที่ที่สุด
มีอะไรกังวลที่สุด
ผมกังวลเรื่องเต้นใช่ครับ
แดนเซอร์เห็นบอกว่าประมาณ แปดสิบ คนนะ
เก้าสิบ
ยังจะบัฟอีกเหรอ
เต้นรอบภูมิเต้นเต้นกัน
เต้นกัน
เต้นกันไว้
ปิด
ไม่เต้น
ก็ขอให้ในวันนั้น
ได้ครับ
เต็มที่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
สาธุ
สู้ๆครับ
ครับ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ได้มาเยือนภูมิพัฒน์สอนเป็นที่เรียบร้อยครั้งแรก เรามี housewarming gift นะ
อะไรเหรออ่า ไหนๆก็ซื้อมาแล้วมารีวิวให้หน่อยแล้วกัน อ่านี่ just in love อันนี้รสอะไรครับเฮ้ยผมไม่เคยเห็นอะ
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำมาใหม่เหรอ เดี๋ยวเราต้องไปลองชิมรสต้มยำอันนั้นสั่งมาเก้า เก้ากระปุก ส่งให้แปด
แล้วถ้ากดดาวแล้วกดกี่ดาว
ดาวเดียวเลย
อ๋อรู้แล้วที่ที่ไม่ครบอ่ะวันนั้นสั่งเหมือนกันปุกเดียว
อ่ะพี่เหรอ
มาสองกระปุก ครับผมก็ไม่ค่อยมีสาระอีกแล้ว แล้วเราไปลุ้นกันว่าเทปต่อไปจะมีสาระหรือเปล่า
ถูกต้อง
แล้วถือว่าเป็นวันพักนะ
คลิปต่อไปเราจะไปทำอะไร
อ่ะก็อย่าลืมติดตามครับผม
ใช่ครับผม อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ เนื้อมันพอจริงๆใช่ไหมวะพูดจริงๆข้าวมีอยู่แล้วเนี่ย กินกันพอหรือเปล่าไม่รู้
สั่งเพิ่มไง
อ๋อ ครับผมก็กำลังสั่งเพิ่มนะครับ
กำลังสั่งเพิ่ม
กินเลยเหรอ
อยากรู้อยากรู้ตั้งแต่เปิดบริษัทมางบดุลรายได้เท่าไหร่ครับปีนี้
อ่าติดลบ
ไม่เราเราเราต้องพูดถึงกับว่าทุนจดบริษัทเราว่าสี่พันกว่าล้าน
อ่า ตักพืชเลยอะ ตักพืชเลยอะ
อมิตรพรุษทำไมถึงชอบผมเนี่ยจะถามอะไรเยอะแยะวะพูดอยากจะรู้เหลือเกิน
ใครซื้อให้เหรอ
ซื้อเองครับ ที่ชอบตรงนี้เพราะว่าหยิบมาแค่ใบเดียวจริง
ไม่นี่มันคนละวันไม่ใช่เหรอคนละวันกับ
คนเดียวกันก็เมื่อเช้าหยิบมา
กับตอนที่ทำ
อันนั้นตอนกลางวัน แล้วตอนเย็นก็มานี่ไง
เอาอิ่มจนเข้าห้องน้ำไปสองรอบแล้ว
อ่ะพี่พอดีคุณแม่กลับมาจากเชียงใหม่ทำน้ำซุปมาให้ซด
เข้าห้องน้ำไปแล้วสองรอบเมื่อกี้นะ
กูไม่ต้องออกจากห้องน้ำแล้ววันนี้น่าจะต้องเรียกรถโรงพยาบาลมารับกูจากห้องน้ำออกไปอะ
challenge ใหม่ซดซุปน้ำร้อนซดซุปร้อน
พูดให้ชัดก่อนพูดให้ชัดก่อน
ซุปร้อน
เขาคอมเมนต์กันมาตลอดว่าแบบนั่งเฉยๆพูดไปเรื่อยๆก็ได้
เอาเฉยๆกว่านี้อีกก็ได้นะนั่งมอง มองมาเรื่อย
ๆเทปถัดไปนอน
ๆนอน